แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไรขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ รถยนต์เนี่ย ถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะ เหมือนเลี้ยงหมาเลยนะ พามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เหยียบม้วนเดียวสัก 50-60 โล 100 โลนะ กลับมาวิ่งในเมืองนะ รู้เลยครับ วิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปี สองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณ 3 ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ